If they don't know believe in you นะคะ then maybe they don't know you นะคะ If they don't believe in you ถ้าพวกเขาไม่เชื่อมั่นในตัวคุณเองนะคะ then maybe นะคะมันก็อาจจะเป็นเพราะว่านะคะ they don't know you นะคะเพราะพวกเขาไม่รู้จักคุณนะคะดังนั้นการที่คนอื่นไม่รู้จักตัวเรานะและเขาไม่เชื่อถือเราไม่แปลกนะคะแต่ตัวเราที่อยู่กับตัวเราตั้งแต่เกิด แต่เราไม่เชื่อถือตัวเราเอง อันนี้คือของแปลก <laughs> แปลกที่สุดก็คือไม่เชื่อมั่นนะคะไม่ศรัทธาตัวเอง แล้วไม่มั่นใจในตัวเองว่าจะทำอะไรได้ หรือทำอะไรไม่ได้ <laughs> ส่วนใหญ่แล้วจะเชื่อมั่นในตัวเองว่าจะทำอะไรไม่ได้ แต่จะไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเองว่าฉันสามารถมีความสามารถมากมายมหาศาลและนะคะศักยภาพนั้นนะมันอยู่ในตัวคุณและไม่ออกมาใช้ นี่แหละคือสิ่งที่